ทุกคน โอ้ย ลมแรง ส้มหล่นเยอะเลยเนี่ย ส้มร่วง ลมแรงมากเลยวันนี้ทั้งลมทั้งฝน ดู เยอะเลย อ๋อ เสียดายมากเลยเนี่ย ยังไม่สุกเต็มที่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายมีส้มเยอะ ส้มร่วง ลมแรง คุณยายมาทำคั้นส้ม คั้นน้ำส้มดื่ม แต่ว่ามันยังไม่สุกดีนะคะ คุณยายก็เลย มันยังไม่หวานน่ะ เนื้อยังไม่หวาน หวานอมเปรี้ยวอยู่เนี่ย คุณยายก็เลยมาทำคั้นน้ำดื่ม ร่วงเยอะมากเลยค่ะทุกคน คั้นน้ำส้มดื่มเอา ใส่เกลือใส่น้ำตาลหน่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันคุณยายจะปั่น จะบีบ เอาจะคั้น เรามาปั่นกันค่ะ ยายจะสปีดเลข 2 นะคะ ดูค่ะทุกคนไม่มีเม็ดเลย ดู ไม่มีเม็ดเลย เนื้อสวยมาก เดี๋ยวคุณยายจะปั่นให้หมดก่อนนะคะ เยอะอยู่ข้างนอก นี่ค่ะทุกคน คุณยายปั่นน้ำส้ม ได้ 1,000 ml วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองมาดื่มดูว่ามันจะรสชาติเปรี้ยวขนาดไหน จะมาเติมเกลือเติมน้ำตาลหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะ คุณยายได้น้ำปั่นละ เนี่ย น้ำส้มคั้น พูดผิดน้ำส้มคั้น เดี๋ยวคุณยายมาดื่มดูว่ามันจะ เดี๋ยวเอาฟองออกก่อน มันจะหวานไหม มันจะเปรี้ยวไหมเดี๋ยว ถ้าเป็นคุณยายต้องใส่เกลือหน่อยๆ ไม่ไหว ใส่เกลือก่อนเด้อ ใส่เกลือนิดๆ มันเปรี้ยวเกิน ใส่เกลือ 1,000 ml วันนี้ เหลือเยอะเลย แต่ค่อยๆปั่นดื่ม ปั่นไว้มันก็เปรี้ยว ถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันเย็น เดี๋ยวลองดูซิใส่เกลือแล้วนะ ยังเปรี้ยวอยู่แต่ว่ามันเปรี้ยวเค็มหน่อยๆ มันอร่อยเปรี้ยวกลมกล่อมอร่อยวิตามินซีอย่างดีเลย ยังเปรี้ยวอยู่อร่อย อร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแต่อร่อยแล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ